ครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้านะครับ เป็นการนำเสนอพระสมเด็จครั้งที่สิบห้านะครับ ของทางช่องมรดกพระเครื่องนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆนะครับ หน้าไลน์เป็นชื่อนี้เลยนะครับ มรดกพระเครื่องนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ อ่ะ องค์แรกนะครับพี่ๆนะ ดูแล้วจดหมายเลขแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้ลงรักปิดทองมานะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้ครับ เหมือนจะเป็นเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนจะเป็นเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ นี่มีคราบรักคราบทองติดมานะครับ นี่เป็นพระเก่านะครับ ดูครับ เนื้อถึงยุคเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ รับชมกันยามเย็นนะครับ ยามเย็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ นี่ครับ สวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ สวยๆนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อยุคต้นเลยนะครับ เนื้อนิยมเนื้อ เอ เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ number สองนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับองค์นี้นะครับยุคต้นนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับ นี่นะครับ เนื้อสวยๆนะครับมีรอยนะครับดูครับ เก่าเก่ามากนะครับพี่นะ ตรงนี้นะครับ number สองนะครับต่อมานะครับ number three นะครับองค์นี้เป็น number three นะครับเบอร์สามนะครับ เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์หกชั้น อกตลอดนะครับองค์นี้ นี่ครับเนื้อดูครับเนื้อสวยมากเลยครับองค์นี้นะครับ นี่องค์นี้เป็นวัดเกตที่เนื้อสวยมากครับด้านข้างมีรอยฝนมานะครับ นี่ครับข้างมนๆนะครับ ตามมุมตามขอบนะครับองค์นี้เนื้อสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับใครสนใจนะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่สามนะครับ สนใจทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่เป็นเกศทะลุซุ้ม อกล่องนะครับอกล่ององค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่นะครับนี้มีรอยเขาเรียกว่ารอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับเป็นเส้นปะแบบนี้นะครับ รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับนี่ นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่ครับองค์ที่สี่นะครับ ชอบองค์ไหนโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับคนรักพระสมเด็จนะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ นี่องค์นี้เนื้อแห้งๆสวยๆนะครับมีแร่รัตนชาติด้วยนะครับ นี่เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆเลยองค์นี้นะครับ นี่ขอบสูงเลยนะครับองค์นี้ขอบสูงนะครับ ตั้งเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามีเม็ดมวลสารเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับดูครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ เป็นองค์หมายเลขห้านะครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อมาหมายเลขที่หกนะครับ นี่เป็นหมายเลขหกนะครับดูครับ นี่ครับเป็นแร่เม็ดรัตนชาตินะครับแล้วก็เม็ดมวลสารเป็นพวก เม็ดพระซุ้มกอนะครับผงสุพรรณนะครับเม็ดอิฐนะครับอิฐแดงนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับองค์นี้ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆหนึกนุ่มแน่นๆเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นองค์หมายเลขหกนะครับ ต่อมาองค์หมายเลขเจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นองค์ฝัง แร่ตะไบนะครับองค์นี้องค์ฝังแร่ตะไบนะครับ นี่ครับมีแร่ด้วยนะครับองค์นี้ เป็นแร่นะครับ ฝังตะไบนะครับตะไบเงินตะไบทองนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่น่าจะเป็นอยู่ อยู่ในช่วง หลวงวิจารณ์หรือหลวงวิจิตรประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูครับเป็นพวกแร่นะครับ เนี่ยเป็นพวก เศษตะไบนะครับตะไบเงินตะไบทองนะครับ แบบนี้เลยนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับรักเก่าๆเลยนะครับ โหพิมพ์สวยมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับ นี่พิมพ์สวยมากเลยพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์สวยมากเลยครับตรงดิ่งเลยครับพี่ งดงามมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับดูครับ ด้านหลังมีตาชฎาแบบนี้ด้วยนะครับ นี่สวยมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่แปดนะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับองค์ที่เก้าเนี่ยได้มาสององค์นะครับเป็น เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ มีสององค์เลยนะครับพี่พี่ องค์ละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับองค์ที่หนึ่งเป็นองค์นี้นะพี่ นี่เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ลงรักปิดทองมาเลยนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มเก่าๆเลยครับ นี่เห็นไหม เนื้อจัดนะครับเป็นพระเนื้อจัดนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์คะแนนนะครับลองเทียบให้ดูนะครับนี่องค์เล็กนะครับ นี่อันนี้องค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยเนื้อแน่นนะครับมีรอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ยรอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับช่องเบอร์เก้านะครับมีสององค์นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับ นี่ด้านหลังมีรูปเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบนะครับ ผิวดีมากเลยนะครับเนื้อดีเลยนะครับ เนื้อเหมือนสีงาอ่อนๆนะครับ นี่ครับสวยๆเนื้อนวลๆเนียนๆนะครับ นี่ครับ เนื้อเนียนๆนวลๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่พิมพ์สวยใหญ่คมชัดนะครับพิมพ์ล่ำเลยนะครับ นี่ครับดูครับ ดูความคมของพิมพ์นะครับดูครับ เนื้อจัดมากเลยครับเนื้ออย่างเงี้ยครับพี่ เนี่ยเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่สิบนะครับต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่องค์ที่สิบเอ็ดสวยนะครับ โหเนื้อสวยมากพี่ด้านหลังนะครับ เนื้ออย่างสวยเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับสวยๆเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้แปดร้อยบาทนะครับพี่พี่ ต่อมาองค์หมายเลขสิบสองครับองค์นี้เป็นผงแร่ตะไบเงินตะไบทองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เป็น แร่มวลสารที่ในการสร้างพระสมัยก่อนนะครับที่ เป็นการสร้างพระสมัยก่อนคือเขาเลื่อยเลื่อยเลื่อยก็จะเป็นแร่แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นเศษ โลหะนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เรามาหมายเลขสิบสามนะครับ นี่สวยๆนะครับ พิมพ์อกล่องนะครับอกล่องหน่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเนื้อสวยนะเหมือนสีงาช้างอ่อนๆนะครับ ส่องไวไปขอประทานอภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับอยากให้เห็นชัดๆกันทุกคนเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าพี่ๆเห็นแล้วชัดเห็นแล้ว สวยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมรอยปูไต่นี่พี่ นี่ครับรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับ คนเฒ่าคนแก่เรียกรอยหนอนด้นนะครับ บางท่านก็เรียกปูไต่นะครับ นี่แต่อันที่จริงเกิดจากเม็ดมวลสารนะครับที่เวลาเขา กดพิมพ์พระไปแล้วเขาก็ปาดพระนะครับปาดเพื่อให้หลังเนี่ยเรียบ ก็ไปเจอก้อนมวลสารที่เป็นก้อนใหญ่เนี่ยที่ปาดแล้วไม่ไปเนี่ย มันก็จะขรุขระไปกับไม้ที่เราเขาปาดนะครับ เนี่ยมันก็จะครูดไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเรียกรอยนอนด้นนะครับผมนะตรงนี้ หมายเลขสิบสามนะครับต่อมาหมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ นี่เลยนะครับ เนี่ยเป็นสมเด็จที่ ลงรักปิดทองมานะครับชุดนี้ นี่เนื้อเก่าๆจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับรักทองเก่านะครับ เห็นไหมครับรักทองเก่าเลยนะครับ ด้านหลังนี่ครับดูครับ สวยๆเลยนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับต่อมาหมายเลขสิบห้านะครับ นี่นะหมายเลขสิบห้านี่เป็นรูปนี่เลย นี่รอยหนอนด้นนะครับอันนี้เป็นรูปขลำตัดนะครับเนื้อเก่าจัดจ้านนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าจัดจ้านเลยนะครับ ผมจะหลับประเดี๋ยวนี้ ผมจะหลับแล้วนะพี่ นี่นะครับดูครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบห้านะครับต่อมาหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับพี่เดี๋ยวนะ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ ซุ้มใหญ่หนาเลยนะครับ ซุ้มเนี่ยตั้งตรงนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ เป็นมวลสารนะครับพี่ๆ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ หมายเลขสิบ หกนะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ มาชมสิบเจ็ดกันบ้างนะ สิบเจ็ดเป็นพิมพ์ วัดเกตนะครับ สอง สี่ ห้าชั้นนะครับ วัดเกตห้าชั้นตรงนี้เนื้อเก่าจัดเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าจัดเลยนะครับพี่นะ องค์นี้ครับ นี่ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเน่าๆเลยนะครับ เนื้อเน่าๆเลยครับเนี่ยวัดเกตนะครับ นี่องค์นี้ครับสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะ ต่อมาหมายเลขสิบแปดนะครับ นี่องค์หมายเลขสิบแปดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก่าเลยครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเก้านะครับ หลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ รอยขูดนะครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มเก่าๆเลยนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเก่าเลยนะครับ นี่มีสมเด็จสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆนะ พี่ๆดูเลยนะครับนี่ด้านหลังเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มีรอยขูดเหมือนรอยกระดานนะครับ สิบเก้านะครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่องค์ที่ยี่สิบนะองค์นี้นะพี่นะ เนื้อเก่าจัดเลยพี่ นี่ครับ เนื้อเก่าจัดเลยครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ คนชอบเนี่ยเขาดูแป๊บเดียวเขารู้เลยพี่นะ เขาชอบเนี่ยคือเขาเอาเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ เพราะว่าผมมีหน้าที่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะ พี เอฟ พี่พี่ เอฟ ซี ก็มีหน้าที่ ปิดแย่งกันนะครับ ส่วนผมนี่ก็ให้ชมพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศ อังกฤษ ประเทศไหนของโลกนะครับที่มี YouTube อยู่นะครับ ที่มีช่องทางการค้นหาการดูของผมอยู่นะครับ รับชมพร้อมกันนะครับ ทั่วโลกนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ใคร ดูก่อนก็ได้ก่อนใครดูที่หลังใครมาที่หลังก็อาจจะพลาดองค์เด็ดๆไปนะครับ เนี่ยครับผมจะลงพระสมเด็จให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ในเวลาห้าโมงเย็นของทุกวันเลยนะครับห้าโมงเย็นของทุกวันต่อไปนี้ครับจะมีพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับวัดระฆังวัดเกศชัยโยนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับวันจันทร์ถึงวัน หนึ่งอาทิตย์เต็มเลยนะครับทุกวันนะครับ ถ้ามีวันหยุดก็เดี๋ยวจะแจ้งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ